สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพในกลางดึก สวัสดีทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของมี่อัพ สำหรับในคลิปนี้นะคะจะมากันแบบสั้นๆเพื่อที่จะรายงานความคืบหน้า ก่อนหน้านี้เราเคยได้พูดถึงกรณีของการที่มีการเปิดข้อมูล มีการขุดคลิปของพวกบรรดาชาวเน็ตทั้งหลายนะที่ได้ทราบข้อมูลหรืออาจจะเป็นแฟนคลับของคุณต๋อยก็ได้นะคะว่าเคยฟังเกี่ยวกับการอวยของคุณต๋อยแล้วก็จำได้เลยว่าคุณอ๋อยนั้นเคยอวยขบวนการ The iCon เนี่ยเป็น 10 คลิป ก็เลยทำให้มีการขุดคลิปดังกล่าวขึ้นมาแล้วก็มีการรวบรวมสถิติด้วยนะคะว่ามีการทำไปคลิปละเท่าไหร่ คลิปนี้เป็นของใครบ้างก็มีการแจกแจงออกมาอย่างมากมายแล้วก็มีการตีคร่าวๆนะคะว่าคุณต๋อยน่าจะได้รับไป ในหลัก10ล้านเลยทีเดียวดังนั้นก็เลยมีกระแสในการวิพากษ์วิจารณ์ว่าคุณต๋อยนั้นควรที่จะออกมารับผิดชอบหรือออกมาเคลื่อนไหวตอบคำถามกับชาวเน็ตบ้างว่าในงานนี้นี่คุณรู้หรือเปล่านะคะว่า The iCon นั้นเป็นพวกแชร์ลูกโซ่ และปัจจุบันนี้ก็มีคนที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างมากมายโดยทำให้มีกระแสสังคมอยู่ช่วงหนึ่งว่าคุณต๋อยนั้นควรจะออกมาตอบคำถามออกมารับผิดชอบบ้างถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ขบวนการโดยตรงแต่ว่าการที่คุณให้คนพวกนี้ไปออกรายการนะคะเป็นแบบ10 คลิปเนี่ยมันก็ดูเหมือนเจตนาจะแปลกๆอยู่ ดังนั้นนะในวันนี้คุณต๋อยก็ได้ออกมาแล้วแหละ มิได้เจอข่าวนะคะของทางสื่อมติชนออนไลน์เมื่อประมาณสักครึ่งชั่วโมงผ่านมาได้นะคะก็เลยอยากจะนำมารายงานให้ทุกคนได้รับฟังความคืบหน้า ดังนั้นเข้ามาแล้วนะเพื่อนๆทุกคนเลยเข้ามาแล้วรับฟังแล้วก็อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า ต๋อยไตรภพนะคะยันเองเลยออกรายการไม่ต้องจ่ายเงิน ขอแค่คุณมีของโอ้โหนี่แรงมากนะ เพราะไม่จำได้ว่าตอนนั้นที่มีการเปิดหลักฐานก็ต้องเสียเป็นหลักแสนนะดังนั้นในคลิปต่างๆที่เต่าเดอะบอสได้ไปออกในรายการของคุณต๋อยก็เป็น10 คลิปเลยดังนั้นก็คือเป็นรายได้ที่เกิดจากการขายเวลาก็มีจำนวนเป็นหลัก10ล้านขึ้น เดี๋ยวเรามาดูที่สื่อของมติชนออนไลน์นะคะบอกว่าต๋อยไตรภพยันเองเลยว่าออกรายการของเขาเนี่ยไม่ต้องจ่ายเงินนะ ขอแค่คุณมีของคุณมีหรือเปล่าของอ่ะ เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในรายการครัวคุณต๋อย ตอนหนึ่งนะคะที่ได้ออกรายการในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมา มันมีอยู่ช่วงหนึ่งของรายการของคุณต๋อยไตรภพลิมปพัทธ์ได้มีการสอบถามเจ้าของร้านที่ได้มาออกในรายการใน EP นั้นว่า มีคำถามนิดหนึ่ง คุณผู้ชมจะได้ทราบกันทั่วเลยนะครับ เพราะระยะหลังมานี้มีคนที่เอาไปพูดโน่นพูดนี่ เอาอย่างนี้ดีกว่า คุณมาออกรายการผมเนี่ย คุณได้เสียตังค์บ้างไหมครับ ซึ่งผู้ที่มาออกรายการในวันนั้นก็ได้ตอบรับว่าไม่ได้เสีย ต๋อยไตรภพก็ได้ถามอีกว่าผมได้เรียกร้องอะไรไหมครับ ซึ่งผู้ร่วมรายการก็ยังคงยืนยันในคำเดิมว่า ไม่ได้เรียกร้องอะไรเลย ต๋อยไตรภพจึงได้กล่าวอีกว่า ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นใครไปบอกว่ามาออกรายการของผม จะต้องเสียตังค์ค่าโน่นค่านี่ เสียค่าอะไรก็แล้วแต่ ไม่มีสักค่าหนึ่ง แต่คุณต้องเอาของมาออกนะครับ ผมไม่ได้ไปทำให้นะ ก็เอาของที่ทำแล้วมาออก นี่ก็เป็นข่าวคืบหน้าสั้นๆของทางคุณต๋อยนะคะ ที่ได้ออกมายืนยันเลยว่า ใครจะไปรายการเขานั้นไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เหมือนคุณต๋อยพยายามที่จะออกมาฟอกขาวให้กับตัวเอง แต่ในตอนที่มันมีข่าวแรงๆก็เงียบ ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเลย แต่ณตอนนี้ก็คืออาศัยจังหวะที่มีคนมาออกรายการ ก็ได้ฟอกขาวผ่านรายการของตัวเองไปอีกนะ อันนี้งงมากเลยว่าทำไมเขาถึงยังยืนยันว่าไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่ามาออกรายการผมจะต้องเสียตังค์ค่าโน่นค่านี่ เสียค่าอะไรก็แล้วแต่ สรุปแล้วมันไม่เสียอะไรเลยสักค่าหนึ่ง แล้วสังเกตไหมคะว่า ก็เป็นการยิงคำถามสั้นๆ ให้คนที่มาร่วมรายการ ซึ่งก็คงจะมีการเตรียมกันเอาไว้แล้ว ได้ตอบคำถามแบบสั้นๆ ดังนั้นในคดีนี้นะคะก็คิดว่าคงจะมีแบ็คดีพอสมควร ที่ไม่เห็นว่าจะมีใครไปสืบเสาะหรือว่าไปสอบสวน ไปคุยแคะแกะเกาทางคุณต๋อยได้เลย เพราะว่าคุณต๋อยก็ต้องยอมรับนะว่าเป็นคนที่เป็นระดับอาวุโสนะในวงการโทรทัศน์ในวงการพิธีกร ทำให้ทุกคนนั้นไม่กล้าที่จะไปทวงถามความรับผิดชอบของทางคุณต๋อยหรือเปล่า ทีนี้เราย้อนกลับไปดูข่าวเก่ากันนิดนึงนะคะอวยฉ่ำ 18 ล้านบาท เพจของอีซอขยี้ข่าว ขยี้ประเด็นของต๋อยไตรภพลิมปพัทธ์กรณีรายการ Today Show ได้สัมภาษณ์เหล่าบอส แล้วก็โค้ชของ The Icon เป็นจำนวนมาก โดยมีการรวบรวมไว้ทั้งหมดถึง 30 เทป รับเทปละ 600,000 รวมทั้งสิ้น 18 ล้านบาท โดยทางเพจของอีซ้อขยี้ข่าวได้มีการแนบใบเสร็จรับเงินไว้ด้วย จากข้อมูลที่เพจได้ทำการรวบรวมมาพบว่า โดยเฉพาะบอสสวยคนเดียวออกรายการของคุณต๋อยไตรภพถึง 6 เทป ขณะที่ชาวเน็ตต่างเข้าไปแสดงความคิดเห็นในทำนองเดียวกันนั้นก็คือ ขอเรียกร้องความรับผิดชอบจากพิธีกรคนดังต๋อยไตรภพ รวมถึงสอบถามว่าแบบนี้มีสิทธิ์ที่จะโดนคดีเข้าไปด้วยหรือไม่ แต่ณวันนี้นะคะ ก็เงียบหายไปเลย ช่วงที่เป็นกระแสข่าวดังๆ ช่วงกลางเดือนตุลาคมเนาะก่อนที่เหล่าบอสทั้งหลายจะได้ถูกจับเข้าเรือนจำก็มีกระแสเรียกร้องที่ค่อนข้างจะดังพอสมควร รวมทั้งรายการอื่นด้วย กลายเป็นมหากาพย์ระดับประเทศกับคดีของ The Icon หลังจากที่โดนชาวเน็ตขุดกัน โดยในช่วงนั้นมีการรายงานข่าวว่าเหล่ารายการต่างๆที่นำบุคคลที่เกี่ยวข้องไปออกรายการไม่ว่าจะเป็นการโปรโมตตัวเอง หรือว่าไปโปรโมตสินค้า รายการและผู้ดำเนินการเหล่านั้นต้องเข้าไปรายงานตัวด้วยเช่นกัน เพราะว่าเรียกได้ว่าทำให้เกิดความน่าเชื่อถือ และนำไปสู่การหลอกลวงคนอื่นต่อได้ ถือว่าเข้าข่ายหลอกลวงประชาชน เพราะว่าเป็นดารา เป็นคนดังก็ต้องอาศัยความรักความศรัทธาจากประชาชน แต่กลับมาหลอกลวงแบบนี้ โดยรายการที่เข้าข่ายเห็นชัดๆเลยก็คงจะหนีไม่พ้นรายการตีสิบที่ดำเนินรายการโดยวิทยวัฒน์สุนทรวิเนศย้อนกลับไปเมื่อ 9 ปีที่แล้วบอสพอลได้มาพูดถึงชีวิตความยากลำบากของตัวเอง กว่าที่จะมาถึงจุดๆนี้ได้ เรียกว่าเป็นการเปิดตัวสู่สาธารณะครั้งแรกเลยก็ว่าได้ เป็นที่มาของวลีเด็ดขยันผิดที่ทำงาน 10 ปีก็ไม่รวย รวมจนกระทั่งถึงรายการของคุณต๋อยไตรภพ Today Show ที่เรียกได้ว่าแทบจะรวมเหล่าบอสหลายๆคน มาออกในรายการเดียวถึง 30 เทป ทั้งมีการเล่าที่มาที่ไปของชีวิต รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ขาย จนทำให้พลิกชีวิตกลับมาได้ และอีกรายการหนึ่งก็คือคุยแซ่บโชว์ที่ปรากฏภาพของนักร้องหนุ่มตั้มวราวุธโพยิ้ม หรือว่าตั้มเดอะสตาร์อันนี้ก็เป็นข่าวสารที่เรานำมารวบรวมให้ทุกคนได้รับฟังนะคะว่าในการที่คุณต๋อยได้ออกมาเคลื่อนไหว แล้วก็ออกมาปฏิเสธหน้าตายในลักษณะที่ว่าออกรายการผมนั้นฟรีทุกอย่างเลยนะ ผมไม่ได้ไปเรียกร้องอะไรเลย แต่สิ่งที่เขาเปิดหลักฐาน แล้วก็ฟาดไปตั้งแต่เดือนที่แล้ว 18 ล้านนั้นคืออะไรนะนี้เราก็ไม่แน่ใจว่า คนในสังคมเขาจะวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างไร หรือว่าจะมีอะไรคืบหน้าต่อจากนี้หรือเปล่า เพราะว่าคุณต๋อยได้เปิดเผยสั้นๆ เพียงแค่นี้เอง เพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารแล้ว อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ